ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยค่ะ วันนี้จะพามาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะ จะพาเราชมนิทรรศการค่ะ ปลัดคะ กรอบแนวคิดในการจัดนิทรรศการครั้งนี้คืออะไรคะ
น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะที่ทรงพระราชทานให้กับข้าราชบริพารแล้วก็พวกเราทุกคนเมื่อ สามสิบ มิถุนายน
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานพระราชปณิธาน
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอามาเป็นธีมเดินเรื่องเพื่อจัดนิทรรศการภาพพระราชกรณียกิจพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่นะครับในการที่จะทำให้ประเทศชาติของเรามั่นคงประชาชนมีความสุขและพระราชกรณียกิจใหญ่น้อยเหล่านั้นเนี่ยก็เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทุกคน
ค่ะ
ที่เราต้องมีหน้าที่ในการเป็นข้าราชการที่ดีในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวช่วยกันทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแนวทางในการที่เราจะสนองแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคล
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านผู้ชมคะนอกจากจุดนี้แล้วในกระทรวงมหาดไทยนะคะตลอดแนวรั้วของกระทรวงมหาดไทยเราจะเห็นนิทรรศการที่แสดงถึงพระราชประวัติของในหลวงของเรา
ครับ
นะคะ
เรื่องของความมั่นคงเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศเรามั่นคงนอกจากนี้แล้วเนี่ยพระองค์ท่านยังทรงมีพระราชกรณียกิจสร้างเสริมความมั่นคงเนี่ยในด้านต่างๆเนี่ยมากมาย
ค่ะ
นะครับเช่นในเรื่องของด้านการศึกษาพระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานความช่วยเหลือให้เด็กได้รับการศึกษานี่เยอะในด้านของศาสนานะครับทุกศาสนาพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นองค์อัครอุปถัมภก
ค่ะ
ด้านการทหารพระองค์ท่านก็ทรงมีพระวีรกรรมที่กล้าหาญเช่นที่บ้านหมากแข้งของจังหวัดเลยเนี่ยนะพระองค์ท่านทรงโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปช่วยตำรวจที่ถูกผกคปิดล้อมระดมยิง
เดี๋ยวเราไปดูในโซนของประชาชนมีความสุขกัน
ครับยินดีครับ
นะคะอ่ะ
นี่ก็เป็นโซนที่แสดงให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะทั้งเรื่องอาชีพด้านของคนไม่มีทีวีดูนะ
อืมนี่ทีวียุคนู่นนะ
ขอพระราชทานทีวีทั้งหมู่บ้านก็ได้ดูทีวีเครื่องนี้ผมไปปัตตานีมานะเครื่องนี้ยังเก็บ
ยังอยู่
ยังเก็บไว้อยู่มีเรื่องของทำระบบชลประทานให้สามารถทำไร่ทำนาได้
อืม
ศิลปวัฒนธรรมการแสดงที่เป็นของไทยทุกประเภทเนี่ยก็ทรงสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็สืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
อืม อย่างล่าสุดเลยเนี่ยบึงสีไฟนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นบุญของชาวพิจิตรและคนไทยเลย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ทรงแก้ไขในสิ่งผิดให้พวกเราดูที่สำคัญที่สุดคือการบูรณาการเรื่องแหล่งน้ำตื้นเขินเอามาปรับปรุงพัฒนาฟื้นฟูให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์กักเก็บน้ำได้มาก
ฟื้นฟูค่ะ ค่ะ
ป้องกันน้ำท่วมหน้าฝนน้ำขาดช่วงหน้าแล้ง
และเป็นที่ออกกำลังกายด้วย
แล้วกลายเป็นที่พักผ่อนเป็นที่ออกกำลังกายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนประสงค์นิกรของพระองค์ท่าน
กุ้งเคยไปนะแล้วเด็กๆอ่ะมาเล่นจักรยานขาไถอ่ะ
ฮะ ใช่ใช่
ทำให้เด็กแข็งแรง
ใช่แล้วก็ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีบึงสีไฟเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งในหลายหลายจุดนะครับที่พระองค์ท่านพระราชทานให้หรืออย่างเรื่องทุนการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาว่าจะเป็นรากฐานของชีวิตของมนุษย์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็สนับสนุนส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสได้รับการศึกษา
อืม
จนถึงชั้นสูงสุดที่จะสามารถเรียนได้ให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสที่ดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากเห็นพระสงฆ์นิกร
มีความสุข
ของพระองค์ท่านมีความสุขสืบสานพระราชปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของพระพันปีหลวง
ค่ะ สืบสานพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
พาไปชมหน่อยสิคะ
ครับได้ครับ พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยจะอยู่รอดได้เราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ อาศัยแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์น้ำที่อุดมสมบูรณ์เอามาทำให้ชีวิตเนี่ยดีได้นะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานทฤษฎีใหม่มากกว่าสี่สิบทฤษฎี
ค่ะ
พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราเอามาทำในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ในท้ายที่สุดเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสรุปภาพรวมที่คำนึงถึงทั้งในเรื่องของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในด้านของจิตใจ
ค่ะ
ด้วยการทำให้พื้นที่ทำมาหากินหรือที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยสวยงามอุดมสมบูรณ์ให้เรามีน้ำให้เรามีพืชผลทางการเกษตรที่จะสามารถเลี้ยงชีวิตพวกเรายังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องทำมาค้าขายนะเราต้องมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นอาหารได้มีข้าวมีพืชอาหารมีพืชยาสมุนไพร
คือเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน
ทำให้ตัวเองให้มั่นคงแล้วก็ค่อยๆขยายค่อยๆเพิ่มไปสู่การแปรรูปหรือการค้าขายแต่ว่าก่อนจะถึงขั้นนั้นเนี่ยก็ทรงเน้นย้ำให้พวกเราเนี่ยช่วยกันดูแลสังคมในลักษณะจิตอาสาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ผู้อื่นทรงพระราชทานแนวคิดสรุปว่าที่เราน้อมนำทำในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ดีเรื่องของโคกหนองนาก็ดีเนี่ยรวมๆเนี่ยเราคืออารยเกษตรกระทรวงมหาดไทยเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็ร่วมกับทางวัดระฆังที่คลองสิบห้าเราร่วมกับทางวัดวังอ้อที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
วัดระฆัง ค่ะ
เราร่วมกับดอยอินทรี
อืม
ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ เป็นพุทธอารยเกษตร
ครับก็เป็นพุทธอารยเกษตรสิ่งที่พระองค์พระราชทานให้พวกเราเนี่ย
ค่ะ
มีเป้าหมายเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุข
อืม
พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็จะส่งผลดีทำให้ประเทศชาติมั่นคง โดยการทรงลงจอบเองเพื่อปรับปรุงพื้นที่สวนพระองค์ในพระราชวังนะครับเพื่อที่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ดีกว่าคำพูดพระองค์ท่านก็ทรงเป็นผู้นำในการที่จะให้พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับคำนึงถึงการพึ่งพาตนเองการมีชีวิตอยู่ได้ด้วยลำแข้งของพวกเรา
อืม ค่ะ ค่ะ นิทรรศการทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยชมได้ที่กระทรวงมหาดไทยถึงเมื่อไหร่คะ
เราเปิดถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยท่านปลัดคะที่พาเราชมนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะและฝากติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะวันนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยดิฉันสร้อยฟ้าลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ